ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมมี plan มาทานอาหารไทยกับเพื่อนๆนะครับ มีเพื่อนหลากหลายชนชาติมาก ร้านอาหารไทยวันนี้ที่เรามานะครับ เป็นอาหารที่ผมมาทานบ่อยมากประมาณ 7-8 ครั้งได้แล้วเกือบ 10 ครั้งแล้วนะครับผม เพราะว่ารสชาติแบบอร่อยมาก โอเค งั้นเราขึ้นไปด้านบนกันเลยดีกว่าครับผม เพราะว่า ตอนนี้ด้านนอกหนาวมากเลยนะครับ ไปด้านในกันเลยครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้านะครับ ซึ่งน่าจะเป็นโรงแรม แต่ว่าด้านในทุกคน เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูป้ายนะครับ ว่ามันมีป้ายภาษาไทยอยู่ด้านในด้วย นี่นะฮะทุกคนเห็นไหม ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ฮะ我们是爱泰，所以他们在地的。ทุกคนครับ ตอนนี้เราเดินมาถึงด้านบนแล้วนะครับ จะพาทุกคนมาดูบรรยากาศของร้านนะครับ ร้านที่นี่ก็จะมีชื่อร้านว่าอ้ายไทยนะครับ หรือว่าแปลว่ารักไทยหรือว่า Love Thai นั่นเองครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในแล้วก็ไปเจอเพื่อนๆด้านในกันเลยดีกว่าครับผม ทุกคนครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเพื่อนๆแล้วทะแดนและนี่นะครับก็คือเป็นเมนูที่อยู่ในร้านอาหารไทยนะครับ เยอะมาก เราก็สั่งแล้วนะครับ คอหมูย่าง ทอดมันกุ้ง ส้มตำปลาร้านะครับ ต้องเพิ่มไปเลยว่าปลาร้าด้วยนี่นะที่นี่ปลาร้าอร่อยมาก แล้วกุ้งแช่น้ำปลา แล้วก็อะไรเนี่ย ปลานึ่งมะนาว อาหารก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรารอดูตอนที่อาหารมาถึงดีกว่านะครับผม ระหว่างรออาหารแล้วก็มาให้เพื่อนแนะนำตัวเองดีกว่า
안녕하세요. 화사대 다니고 있는 정성혁이라고 합니다. 아띠랑은 저번 학기부터 같이 다니고 있었고, 반갑습니다. <laughs>
ครับสวัสดีครับชื่อหวานะครับผมเป็นรุ่นน้องของพี่ตีเองครับผมครับ
Здравствуйте, меня зовут Анна, я из России, я подруга Арти и тоже учу китайский здесь.
大家好，我叫谢佩玉，我是阿弟的朋友，大家要多多关注他哟。
晚上好， <laughs> 我叫王畅，然后我们马上就要吃晚餐啦。
Hello, ang pangalan ko ay Giselle. Kaibigan ako ni Artie. Isa siyang YouTube vlogger. So, i-follow niyo siya sa YouTube. Okay? Okay.
อันนี้ก็มีเพื่อนอีกคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนมาจากคาเมรอนนะครับผมก็จะให้เพื่อนแนะนำตัวให้ทุกคนได้รู้จักนะครับ
Hi. What am I supposed to say again? My name is Pepsi. I'm from Cameroon, and I'm Artie's friend. Not Chinese. Je suis l'amie de Ati et je viens du Cameroun. Donc, c'est mon très bon ami. Si vous voulez, vous le suivez sur YouTube et aussi WeChat, n'est-ce pas? Ok, merci. Bye bye.
ต้มยำกุ้งก็มาถึงเรียบร้อยแล้ว พร้อมกับไฟแรงๆอื้อหือกุ้งแบบเน้นมาก คือกุ้งแช่น้ำปลานะครับ แล้วก็อันนี้ก็น่าจะเป็น อันนี้เป็นอะไรอ่ะ น่าจะเป็นแกงกะหรี่เนื้อ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือคอหมูย่างนะครับ เอามาไว้ทานกับส้มตำเป็นส้มตำปูปลาร้า1 2 3 4 5 6อาหารถึงแล้ว 6 อย่างนะครับ เดี๋ยวต้องรออีกเพราะว่าเราสั่งรอส้มตำนะครับว่าหน้าตาส้มตำที่เนี่ยจะเป็นยังไงเครื่องดื่มมาแล้ว ก็จะเป็นชามะนาว แล้วก็ชานม แล้วก็ชานมเย็นนะครับ What do you feel about Thai food?
I have no idea. I've tried. 我没去过。我去过。I've eaten a few ones, but not this one. And this looks nice, so I can't wait to try.
How about you?
啊，我喜欢泰国菜，因为
English.
Oh, sorry. <laughs> I like Thai food because I feel like they have the same flavor as Philippine food because it's Southeast Asian. It feels like home when I'm eating Thai food. Thank you so much.
And how about you?
I like Thai food and I've tried it many times before, but every time I'm really excited to eat it again <laughs> because it's really healthy and I really love the taste. So every time, every day, I'm ready to go to a Thai <laughs> restaurant.
ทุกคนครับ เพื่อนกินส้มตำปูปลาร้า味道怎么样
有点奇怪。
ตัวรสชาติแปลกมาก เพื่อนกินไม่ได้นะ你吃过了吗？你尝一口吧。
我吃了一下这个鱼，
对，你尝一口เดี๋ยวให้เพื่อนชิมนะครับ
This has weird taste. This one? This one. A different type of spicy though. It's like,
อ่า
yeah, it's gonna be sour, but it's not sour. It's like
คือเพื่อนคนจีนไปกับส้มตำไม่ไหวแล้วนะครับ
好奇怪。
ตอนนี้นะครับเพื่อนก็กำลังเปิดโหวตกันนะครับ ว่าระหว่างต้มข่าไก่กับต้มยำกุ้งอันไหนอร่อยกว่ากันนะครับ ซึ่งตอนนี้เพื่อนกำลังชิมกันอยู่นะ
One,
这个你不是
Coconut
1,
ต้มข่าเก่าต้มข่าไก่
5. Chumna.
啊？你不是选了这个吗？
Okay, that.
That's my boy.
มี8คนทุกคนโหวตนี้4นะครับ แล้วก็โหวตนี้4ก็คือเท่ากัน
No, but it was five.
I want to vote for two because this is spicy and this is
Sweet.
I don't know how to say. It's just a different types. So I
所以你更喜欢这个，就他都喜欢。
他都喜欢。
他们两个都喜欢。
อ้าว อันนี้นะครับเป็นปลานึ่งมะนาวนะครับทุกคนซึ่งอร่อยมาก <laughs>
How to say 好吃
อร่อย อร่อยมากๆค่ะ
อร่อย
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 อร่อยไหม
อร่อย
That makes a lot of sense. Of course.
Give me, please, please, please. Thank you.
เพื่อนก็กำลังจะเล่นเกมเป็นเกมที่แบบชีชีอ่ะหลิงหลิงชีปั้งก็คือ007แล้วก็ยิงคนตรงกลางนะครับ ปั้ง แต่ว่าคนระหว่างคนตรงกลางอาจจะต้องยกมือขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าเขาจะเล่นกันยังไงนะครับ
007棒。Okay, I got it. The winner is gonna have the coconut dessert. That's it. 1, 2, 3, 4, 5, 4.
Peggy, Peggy, 3, 3.
ตอนนี้เราก็ทานอาหารเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆทุกคนก็กำลังจะมี plan ไปที่ KTV กันต่อไปกันเลยครับผม
Let's go to KTV.
ว้าว
KTV.
ว้าว
TV. KTV. KTV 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 KTV.
你教我韩语，就是ก็คือจะให้เพื่อนสอนภาษาเกาหลีให้นะครับ
안녕하세요.
안녕하세요.
저는 아띠입니다.
저는 아디입니다.
여러분 방송
하?
여러분 방송
여러분 방송
잘 보고 계신가요?
잘 먹고 있나요?
구독과
오, 구독과 아, 구독과
구독과
구독과 구독과 구독과 좋아요.
구독과 감사합니다.
감사합니다. 감사합니다.
ทุกคนครับ ตอนนี้เราก็ออกมาจากห้อง KTV แล้วนะครับผม
Going home.
Yes, going home.
총 맞은 것처럼 정말 가슴이 너무 아파. 이렇게 아픈데.
นี่ก็พาเพื่อนๆต่างชาตินะครับมาเที่ยวด้วยกันนะครับ แล้วก็พาเพื่อนมาทานอาหารไทย เพื่อนต่างชาติทุกคนต่างชอบอาหารไทยนะครับ อาจจะมีอาหารบางอย่างที่ เพื่อนอาจจะไม่ชอบอย่างเช่นส้มตำปลาร้าอย่างเงี้ยเพื่อนคนจีนเขาจะแบบรสชาติแปลกๆนิดนึงนะครับ แต่ว่า บางคนก็ชอบนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่รับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับ